สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel นะครับ Channel เที่ยวแบบบ้านๆนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านสวนไชยศรีฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะมา ทำการ กางเต็นท์กันนะครับผมนี่ฮะเข้าสู่หน้าหนาวเต็มตัวแล้วก็ เอาเต็นท์มากางกันสักหน่อยนะครับลองไปดูเลยครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันเลยนะครับ ไปครับ ว้าว หนาวเย็นนะครับ ครับ เรามาเริ่มกางเต็นท์กันเลยนะครับ นะฮะ ก็เป็นเต็นท์2คนนอนนะครับ เนี่ยหลังเล็กนะครับ ราคาแบบประหยัดนะครับ สามารถ จับต้องได้นะครับนี่ นะฮะแล้วก็ เต็นท์หนึ่งหลังนี่ก็จะมี สมอบกนะครับ หลังคาเต็นท์นะครับนี่นะฮะ เสาเต็นท์นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ เต็นท์นะฮะ นะครับ นี่โอ้โห ไม่ได้กางมาเป็นปีเลยนะครับ นี่ครับ มาผึ่งแดดสักหน่อยนะครับผึ่งน้ำค้างสักหน่อยนะครับนี่ครับเรามาประกอบเสาเต็นท์กันเลยนะครับนี่นะ ประกอบเสาให้ นี่นะฮะ ให้ตรงก่อนเลยนะครับ ก็สอดเข้าไปตรงที่ รูนะครับสีส้มๆนะครับ สอดเข้าไป ก็ มาทะลุอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับนี่นะฮะ สอดเข้าไปให้ เนี่ยครับมาถึงมุม ด้านหน้านี้เลยนะครับ นะฮะ เนี่ยนะฮะ นี่เราก็เอาเสียบเข้า รูมันเลยนะครับเนี่ยนะฮะ นะ นี่ฮะก็เสียบเข้ารูมัน นะฮะนี่นะครับ อีกเสาหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับนี่ฮะก็ ประกอบเสาก่อนนะครับนี่นะฮะ ประกอบเสาเสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปตรงรู นะฮะสีส้มนะครับ ทำเหมือน อันเมื่อกี้เลยนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยนะครับก็เสียบเข้าไป จนถึงมุมเลยนะครับ มุมอีกฝั่งเลยนะครับ เนี่ย เสียบเข้ารูให้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ มัดเลยนะครับมัดเสาติดกันเลยนะครับนี่ฮะ หลังคา มัดเสาเต็นท์ให้ติดกันเลยนะครับนี่นะฮะ ใส่หลังคาเต็นท์นะครับนี่นะครับ ทำง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับก็เกี่ยวตรง ขอมันนะครับ นี่นะฮะ เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราก็ มาใส่สมอบกกันนะครับ นี่ครับ เสียบสมอบกนะครับกันลมกัน ลมแรงนะครับ นี่นะครับ เสียบทั้ง4ด้านเลยนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเต็นท์2คนนอนนะครับ นี่นะครับก็มี มุ้งกันยุงด้วยนะครับนะ มุ้งกันยุง ผ้าก็ กันน้ำนะครับนี่นะฮะ Free Adventure นะครับ นี่นะฮะเสียบสมอบกไปแล้วนะครับทั้ง4ด้านนะครับกันพายุกันลมนะครับ กันปลิวนะครับ นี่ครับ นี่เป็นหลังคา ของเต็นท์นะครับก็จะมีรูระบายด้านบนนะครับนี่ก็ ด้านในนะครับ นะครับจะเป็นผ้าใบนะครับกันน้ำนะครับ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นคู่มือนะครับเป็น เนี่ย คู่มือแคมปิ้ง ก็ประมาณนี้แล้วนะครับนี่ ก็สามารถนอนได้เลยนะครับ1 คน 2 คนได้เลยนะครับนี่นะฮะ สบายๆเลยนะครับ นี่ครับก็ ถ้าจะออกไปก็ รูดซิปนะครับ ซิปกันยุงกัน แมลงเข้าไปนะครับด้านในเต็นท์นะครับ นี่ครับ ถ้าออกไปข้างนอกก็ปิดซะเลยครับนี่ เรียบร้อยครับ ง่ายๆครับลองไปทำดูนะครับผม เต็นท์สนามนะครับ2 คนนอน นะฮะ ก็ช่วงนี้ก็ เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับก็ มีเต็นท์กันหรือยังครับ ถ้าไม่มีก็หาซื้อได้นะครับราคา จับต้องได้นะครับ ก็ไม่ถึง300 บาทนะครับหลังนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามา เนี่ยฮะก็ เตรียมถุง ใส่เต็นท์ก่อนนะครับแล้วก็สมอบก นะฮะก็ถอดสมอบกก่อนเลยนะครับนี่ ก็ถอดทั้ง4ด้านเลยนะครับ4มุมเลยนะครับ นะฮะ นี่ครับก็ใส่ ซองของมันนะครับนี่ใส่แล้วก็มัดไว้นะครับ นี่ ก็ต่อไปก็ถอดหลังคาเต็นท์ออกนะครับนี่ฮะ ที่เรา เกี่ยวเอาไว้นะครับถอดแล้วก็พับตาม รูปตามรอยตามแบบมันเลยนะครับนี่ ก็คลายเชือกนะครับที่เรามัด เสาเต็นท์เอาไว้นะครับแล้วก็ ดึงเสาออกเลยนะครับ ดึงออก2มุมก่อนนะครับนี่นะครับ มันก็จะ ออกง่ายนะครับนี่นะครับแล้วก็ เราจะถอยก็ได้หรือว่าจะ เดินไปข้างหน้าก็ได้นะครับ เนี่ยนะฮะ รูดไปข้างหน้าก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับนี่ ก็มันจะติดขัดเล็กน้อยตอนที่ มันเป็นข้อต่อนี่นะครับนี่ครับแล้วก็ เก็บเสาเต็นท์เลยนะครับนี่ฮะ ตามข้อต่อมันเลยนะครับ อีกเสาหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับเนี่ยฮะ นี่เราจะดึงถอยหลังนะฮะนี่ฮะ จะดันไปข้างหน้าก็ได้จะดึงถอยหลังก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับ นี่ครับเสานี้ก็ดันถอยหลังนะครับนี่แล้วก็ เก็บพับนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ครับต่อไปแล้วก็พับเต็นท์นะครับ นี่นะครับ ก็พับตามรอยมาเลยนะครับพับ นี่ครับเข้าไปเล็กน้อยนะครับนี่ฮะ เข้าไปเล็กน้อยตามรูปตามทรงมันเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับอีกด้านก็ทำเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็พับครึ่งไปเลยครับนี่ฮะ พับครึ่งเสร็จแล้วก็ ม้วนครับตอนนี้ม้วน เพื่อที่จะไป มาเก็บในถุงนะฮะ นะครับ นี่ครับม้วนให้เล็กที่สุดเลยนะครับ รีดเอาลมที่อยู่ด้านในออกด้วยนะครับนี่ฮะ ม้วนให้เล็กที่สุดเลยนะครับ นี่ครับ ก็เหลือไว้สักหน่อยนะครับนี่นะฮะ เหลือไว้สักหน่อยแล้วก็เอาเสาเต็นท์เอาหลังคาเต็นท์สมอบก ใส่ลงไปนะครับนี่ครับ แล้วก็ม้วนเก็บเลยนะครับนี่ ม้วนเก็บแล้วก็ใส่ถุงได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับนี่นะครับก็ พยายามม้วนพอดีพอดีกับ ยัดเข้าไปในถุงเลยนะครับ ถ้าม้วนใหญ่ก็ มันจะเข้าถุงไม่ได้นะครับ นี่นะ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็มัด โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็มัดเรียบร้อยนะครับ นี่ ก็ เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยครับ วิธีการเก็บเต็นท์นอนนะฮะ2 คนนอนนะครับ นี่ครับโอเคนะครับ ยี่ห้อ Free Adventure นะครับ สำหรับ2คนนะฮะ ตอนนี้ก็เย็นๆแล้วนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับ และก็เป็น วันฮาโลวีนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ นี่ครับวิวทุ่งนา นาข้าวนะครับ ออกรวงอีกแล้วนะครับ ครับ หัวค่ำนะครับ เราก็ มาจุดประทีปกันหน่อยนะครับ นี่นะฮะ จุดเทียนจุดประทีปกันหน่อยนะครับ แล้วก็ ช่วงทุ่มสองทุ่มเราก็ไปลอยกระทงกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ